วันนี้จัดเต็มครับ เมนูเด็ด หนูย่างครับ ก่อไฟครับสักครู่ นี่ 2 กิโลกรัม หนูนาครับ ย่าง ห่ออะไรนะ หมกใบตอง ใจเตาวงครับ 2 กิโลครับ หนูนาครับ
ขาร้อนยังอะ
ย่างเตาสูงหน่อย เดี๋ยวเอาใบตองปิด โอ้โห แจ๋วเลย อื้อหือ ตัวนะ ย่างกาบมะพร้าวนะครับ มีถ่านด้วยหน่อยๆ เอาละ อื้อหือ
แจ๋
อ้าย ควัน
ยังไม่ร้อน
เต็มขา เต็มตะแกรงไง บ้านผมเรียกขา เนี่ย ตะแกรงเนี่ย อื้อหือ ทีเดียวหมดไหมนะ ไม่ใช่
ตัวใหญ่เป็นกลางดิ
ไง ทำไมอะ
สุก
ไฟแรงนี้ ไม่หมดเหรอ เที่ยวเดียวยาย ผมหมดแล้วนะ ทีเดียวไม่หมดเหรอ เหลือสองสามตัว ปิดด้วยใบตองครับ อื้อหือ สวยจัด กาบมะพร้าวมันดีกว่าไง หรือไง
มันเป็นควันอบหน่อย
ลมควัน อบไง ใส่กาบมะพร้าวเข้าไปครับ ลมควันครับ เพิ่มความหอม กลับรอบนึง น่ากินมาก หนูชัยนาทแมวหนังไว้ครับ อย่าให้ตับติดนะ
ค่อย
ของโปรด ของโปรด
แชร์แล้ว
เริ่มแชร์แล้ว สุดจัด อบไว้ อื้อหือ เดือดๆ เลย
ตอนนี้เริ่มดีแล้ว
เข้าที่แล้ว ไฟเริ่มดีแล้ว อื้อหือ อื้อหือ น้ำจิ้มรสเด็ด ฝีมือแม่หมาย โอ้โห ถ้วยบานเลย
ไหนดูหนูดิ
จะเอา
อื้อหือ ล้วน โอ้โห
ยังไม่เหลืองยังไม่เหลือง
ไม่เหลือไปไงแล้วหนูมัน
เดือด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 อันนี้ใส่ใหม่โอ้ดูน้ำจิ้มมัน
อันนี้เพิ่งใส่เมื่อกี้นี้
ยอดเลย
สวยงามเอาของดีโชว์
เอาไอ้นุ่นหน่อย
เอาเชิญจิ้มสิคะ
เฮ้ยเมื่อกี้หล่อนอยู่นี่มันไม่หล่นไปแล้วเนี่ยเนาะ
น่ากิน ชิมหน่อยดูน้ำจิ้มแม่เลย โอ้โหเป็นไง โจ๊ะไหม
โจ๊ะ
ชิมตวงนี่ ตัวใหญ่ บัตรมาไม่ทันแล้วผมชิมก่อนแล้ว โอ้ร้อน อื้อหือ อื้อหือร้อน กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ น้ำจิ้มดีด้วยชิมไหมยัง ฝีมือแม่นะ ยอด จิ้มอร่อยแม่ แม่คือน้ำลายไหม
ก็มันยากกินนะเจ๊
โจ๊ะ
โอ้โห
เฮ้ยมาเร็วคนจิ้มมา
เอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วลูกกระไพ
จิ้มมา
มาถึงก็กินได้เลย
มาถึงก็กินเลยให้แม่ก็ยาทำอยู่นั่นน่ะ ร้อนนะ จิ้มจิ้มเลย
หืม
กินเป็นซะด้วยนะ
ถือ เอาปิ้ง
ฉีกเป็นซะนั่นดูกินปีกนะ
กินง่ายดิ
ฉีกเป็นซะด้วย
จิ้มเลยอะ
อร่อยจิ้มแม่อร่อย เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
อร่อย
<laughs> นี่ ตับหนู จิ้มแม่อร่อยจริงวะ ที่สุด เดี๋ยวนี้เอาไปผัดนะ เดี๋ยวกินขาหลังก็ปีก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กลางทุ่งอะไรก็อร่อยด้วยนะคะ <laughs> อืมช่วยกันดูเยอะๆนะคะ
หน้าหนาวกินของเนี้ยมันจะปากไม่แตก
มันมันมัน มันไหม
พอแล้ว